สาวฟรีนสโรชาออกมาแถลงข่าวพร้อมขอโทษค่ะ ยอมรับใช่คนในคลิปจริงๆค่ะ ด้านต้นสังกัดเผยว่าเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดค่ะ จากกรณีที่ Idol Factory ต้นสังกัดของนักแสดงสาวสุดฮอตอย่างฟรีนสโรชา ได้ออกมาประกาศค่ะว่าพบผู้ไม่หวังดีละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของศิลปินนักแสดงในสังกัดอย่างฟรีนสโรชาจันกิมฮะ โดยได้ทำการเฝ้าดูรอบบริเวณคอนโดมิเนียม และได้ทำการแอบถ่ายภาพและวิดีโอกิจวัตรประจำวันของศิลปินในพื้นที่ภายในห้องพัก และได้นำภาพและวิดีโอดังกล่าวไปเสนอขายแก่แฟนคลับทำให้ศิลปินรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ เพราะถูกคุกคามในพื้นที่ส่วนตัวนั่นเอง จนล่าสุดค่ะ ทางต้นสังกัดก็ได้มีการชี้แจงเพิ่มเติมว่าได้มอบหมายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทนายความดำเนินการทางกฎหมาย เพื่อดำเนินคดีที่กระทำการละเมิดสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และก็ขอความร่วมมือทุกท่านให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของศิลปิน และไม่สนับสนุนการกระทำที่เป็นภัยคุกคามต่อศิลปินดังกล่าวค่ะ หากพบว่าใครสนับสนุนหรือเผยแพร่ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใด ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ภาพหรือวิดีโอค่ะ ทางบริษัทจะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดนั่นเองค่ะ โดยล่าสุดค่ะทางสาวฟรีนสโรชาและต้นสังกัดค่ะ ได้มีการออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกคุกคามไปที่เรียบร้อยแล้ว ไปฟังเสียงสาวฟรีนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟรีนสโรชาค่ะ วันนี้ฟรีนเต็มใจที่จะมาแถลงการณ์นะคะ การแถลงการณ์เหตุการณ์วันนี้จะเป็นความจริงอย่างจริงใจทุกประการค่ะ ไม่โกหกและบิดเบือนความจริงค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งรูปและคลิปเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่เป็นการกระทำที่คุกคาม และละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หลังจากที่ฟรีนได้รับเรื่องเหตุการณ์ดังกล่าว ฟรีนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ รีบปรึกษาที่ปรึกษาที่ไว้ใจและแต่งตั้งทนาย รวมไปถึงแจ้งผู้บริหารต้นสังกัดให้ได้รับทราบ แล้วก็ดำเนินคดีความอย่างทันทีค่ะ ที่สำคัญไปไม่น้อยกว่าคดีความคือสภาพจิตใจของหนู และสภาพจิตใจของทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบ และพื้นที่ส่วนตัวที่พักอาศัยตรงนั้น ไม่ได้ปลอดภัยสำหรับเราอีกต่อไปค่ะ ค่ะ ฟรีนขอโทษทุกๆฝ่ายที่ทำให้เกิดผลกระทบครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ขอโทษทุกๆคนที่ทำให้ผิดหวังค่ะ ฟรีนหวังว่าทุกคนจะรับรู้ถึงความจริงใจของฟรีนในทุกๆรูปแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ และฟรีนขอให้ทุกคนเคารพการตัดสินใจครั้งนี้ของฟรีน และเคารพฟรีนในฐานะมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ที่ต้องการใช้ชีวิต สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเลวร้ายแล้วก็ร้ายแรงมากๆทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ฟรีนอยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่ากับใครก็ตาม ไม่สมควรจะมีใครที่จะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้และมีแผลในใจไปตลอดชีวิต สำหรับผู้ที่กระทำความผิด ฟรีนจะต่อสู้และยืนหยัดที่จะเอาเขามารับโทษให้ถึงที่สุดค่ะ ฟรีนขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนพี่ๆทุกๆคนที่ยังรัก ห่วงใยและ support ฟรีนเสมอ ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆความห่วงใยจริงๆ แล้วก็ขอบคุณที่ยังอยู่ข้างๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ และขอโทษอีกครั้งที่ทำให้ผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวฟรีนกันเยอะๆนะคะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามีผลกระทบในเรื่องของจิตใจอย่างแน่นอนค่ะ และก็ต้องเตือนหลายคนด้วยสำหรับคนที่ชื่นชอบศิลปินดารา ควรอยู่ในพื้นที่ตัวเองแล้วก็ให้เกียรติศิลปินที่คุณชื่นชอบด้วยไม่ควรบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวนั่นเองค่ะ และถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ